สวัสดีค่ะยายพร้อมหนูเล็กนะ เป็นตัวแทนของห้องบัตรเวชระเบียนชาวพี่ๆน้องๆ รักยายนะ ขอให้ยายมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยนะ ดูแลตัวเองนะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ขอให้รวยๆนะจ๊ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะได้ดูแลน้องๆได้ ยายจะได้ซื้อส้มตำให้น้องๆกิน รักนะ จุ๊บจุ๊บ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนท้อใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละ